นั่นแหละครับความสุขในสังคมชนบทที่หาไม่ได้ในสังคมเมืองครับการลงทุนการค้าการขายคุณผู้ชมครับหลายคนบอกว่าทำเลที่ตั้งนั้นสำคัญแต่ไม่เสมอไปสำหรับบางคนนะครับขอให้อาหารอร่อยราคาถูกเขาเชื่อว่าลูกค้าจะตามไปหาถึงที่เหมือนร้านขายก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้ครับเขาเปิดขายกันที่ใต้ถุนบ้านครับนี่แหละครับใต้ถุนบ้านอายุหลายสิบปีหลังนี้นะครับอยู่ที่บ้านแกน้อยตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับถูกดัดแปลงเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเล็กๆที่รู้จักกันในชื่อก๋วยเตี๋ยวใต้ถุนบ้านป้าสุนีครับแม้เป็นร้านเล็กในหมู่บ้านแต่ก็มีลูกค้าแวะเวียนไปอุดหนุนตลอดทั้งวันเลยนะครับเพราะรสชาติอร่อยให้เยอะให้มากเต็มชามขายชามละ 30-35 บาท ป้าสุนีเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวใต้ถุนบ้านมากว่า 20 ปีแล้วนะครับอาศัยใต้ถุนบ้านพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้วมาตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับจุดเด่นของร้านใต้ถุนบ้านเนี่ยได้บรรยากาศเหมือนกินที่บ้านครับหรือไปบ้านญาติพี่น้องราคาถูกอร่อยให้เยอะแต่ละชามจะใส่หมูชิ้นโตๆไม่ห่วงเครื่องนะครับจึงทำให้มีลูกค้าประจำและบอกต่อกันปากต่อปากมีการเผยแพร่และรีวิวในสังคมออนไลน์ด้วยนะครับจนเริ่มมีลูกค้าหน้าใหม่เข้าไปอุดหนุนกันมากขึ้นครับ
อร่อยพี่ผมกินสองจานแล้วพิเศษด้วย
อืมเคยกินแบบนี้มาก่อนไหม
ก็ไม่นะพี่ไม่เคยครับ ผมเป็นคนที่เวลาออกไปตรวจตลาดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็คือเห็นก๋วยเตี๋ยวร้านไหนหรือข้าวร้านไหนผมจะจอดกินร้านนี้อร่อยผมก็จะมากินต่อแต่ถ้าร้านไหนไม่อร่อยผมก็จะไม่กิน อันนี้อาจจะมากินต่อครับ
อืม อืม
มากินได้เลยนะครับที่อยู่บ้าน แกน้อยเนาะราคาจับต้องได้ครับอร่อยถูกใจแล้วก็ถูกปากครับผม
อา
ไม่รู้คิดยังไง เออขายไม่มีอะไรทำขายก๋วยเตี๋ยวเนาะเล่นๆ
อืมครับ
จานละ5 บาท10 บาทก็ขายขายก็
อืม
จนลูกค้าเขาขึ้นราคาให้เองนะนี่ไม่เคยได้ขึ้นเขาว่า
ลูกค้าขึ้นเอง
ป้ามันจะได้กี่บาททำไมป้าไม่ขึ้นราคาก็ไม่รู้จริงๆ แล้วแต่นะก็
ครับ
กี่ออยโมก็นะก็ลือต่อต่อก็ลือตัวเลยจ้ะ
อืม ตั้งแต่5 บาทชามแรก
จ้ะ
แล้วขึ้นไปกี่บาท
10 บาท
10 บาท
20 บาท
อืม
25จนถึง30ทุกวัน35 40อ่ะ 40นุกีสั่งพิเศษคุณกีป้าเอา 40 40ไม่งั้นก็ไม่ทำ
อืม สาม 35 พิเศษ 40อ๋อครับ
จ้ะ ก็ทำ30 35แค่นั้นแหละ
แล้วทำไมถึงให้เยอะขนาดนี้ให้หมูให้เส้นอะไรเงี้ย
ป้าก็มันจับดูไปมันเหมือนน้อยนะเออ
อืม
เขาว่า ไปกินของเขา อันนี้ลูกชิ้นสี่อัน40 บาท แต่ไอของเรามันทำไม่ได้เหมือนเขา
อยากให้เขาได้อิ่ม
เขายังขายได้เนาะเออ
อืม
กลัวสงสารไอ้คนกินเยอะมันไม่อิ่ม
อืม
ป้าสุนีบอกด้วยนะครับว่าแม้ก๋วยเตี๋ยวขายดีทุกวันแต่ก็ไม่ได้กำไรมากคุณผู้ชมครับ สิ่งที่ได้มาก็คือความสุขครับ ความสุขที่ว่านี้คือไม่ต้องไปเสียค่าเช่าที่ แค่มีใต้ถุนบ้านก็เปิดร้านได้แล้ว รู้สึกดีเมื่อลูกค้ากินอิ่ม และมีความสุขที่ได้แบ่งปันด้วยครับ เพราะขายไม่แพงด้วย พาคุณผู้ชม